สายฟรีวันที่ 109 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลย เราทำสายฟรีมาถึง 109 วันแล้วนะครับ พี่รู้สึกว่ากิจกรรมต่างๆที่มันอัปเดตเนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรเลย ฉะนั้นพี่ก็จะมาบอกทริคดีๆเกี่ยวกับเกมนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเริ่มเล่นเกมนะสำหรับคนที่เล่นเป็นสายฟรีใหม่ๆเนี่ย ควรจะเอาตัวอะไรดีและตัวไหนเล่นได้ยาวๆ วันนี้มาคุยกันครับ ก่อนอื่นมาอัปเดตกันก่อนเลย เราอยู่ในอันดับที่ 22 ของเซิร์ฟเวอร์อันดับลงมา 1 แต่ว่าไม่ซีเรียส พลังรบอยู่ที่ 12,012,587 เหลือเชื่อพลังรบเราขึ้นมา 7,000 ถือว่าขึ้นน้อยมากนะ วันหนึ่งขึ้น 7,000 เนี่ย เลเวลก็ยังคง 89 นะครับ กับ XP 6,429 อีกประมาณ 8 วัน level up วันนี้หมุนกงล้อเอาเพชรล้วนๆ ให้ได้เพชร 5 อันไปเลยครับ ในส่วนของช็อกโกแลตกด 51 ครั้งตามสูตรที่เราบอกไว้เมื่อวาน แล้วก็กระป๋องม่วงกด 2 ครั้ง มีเพชรอยู่ 2,700 เพชร วันนี้เราก็จะกดแพ็คที่เรารอมาเนิ่นนานครับ นั่นก็คือแพ็คของอยู่ไหนวะ แพ็คของตัวอาวุธ หาไม่เจออยู่นี่นี่ไง 1,888 เพชร เดือนหนึ่งซื้อได้ 2 แพ็ค กดไปเลยนี่ เดือนนี้จบภารกิจแล้วไม่มีอะไรติดค้างกันทั้งนั้น นี่ครับ สายฟรีที่ดี ควรจะได้ตั๋วดำทั้ง 36 ใบ 2 รอบ แล้วก็ตั๋วอาวุธ 2 รอบ 2 ชุด อันนี้ชุดละ 1,888 เพชร แล้วก็เหลือเพชรอีก 800 ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่จะเก็บไว้ใช้กับกิจกรรมอันนี้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูครับไอ้การ์ดเนี่ยสุ่มการ์ดไล่โจมตีเนี่ยพี่ว่าซื้อคุ้มอยู่นะฮะ150 เพชรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ขอดองรอไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ถึงเราเปิดมาพลังก็ยังไปไวไม่เยอะมากต้องรอตัว UR มา กิจกรรมที่อัปเดตในวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรบ้างเป็นกิจกรรมคล้ายๆของวันก่อนๆนะครับเพราะว่ามันมาในช่วงของคริสต์มาสไงกิจกรรมคริสต์มาสมันก็เลยอยู่ยาวหน่อยนะไม่มีอะไรจริงด้วยเดิมๆเลยแล้วเดี๋ยวจะมีอาวุธ return ของทัตซึมากิ UR เป็นรองเท้าอันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันตัวทัดข้ามรองเท้าก็ข้ามเหมือนกันเราไปมุ่งที่ตัวซีเรียล UR อย่างเดียวและเรามาพูดถึงกันเลยนะตัวละครไหนที่ควรเป็นตัวเริ่มต้นของสายฟรีและก็เล่นได้ยาวๆอย่างที่รู้กันตอนนี้มันคือ meta ของ UR ตัวที่เราจะเอามาในทีมของเรานั่นก็คือ UR ครับสิ่งที่เราทำได้เป้าหมายหลักที่การทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนั่นก็คือการสะสมตั๋วดำแล้วก็การสะสมตั๋วอาวุธเพื่อเอาตัว UR ที่เราชอบที่ใช้คำว่าที่เราชอบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวละครมันเก่งสักแค่ไหนแต่เป็นตัวที่เราไม่ชอบเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นเกมนี้ไม่สนุกเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับตัวที่เราชอบใน UR สุ่มมันมาครับตอนนี้ตัว UR เก่งทุกตัวแต่ก็ข้อดีข้อเด่นนะครับแตกต่างกันในแต่ละตัวแต่พี่คิดว่าทุกคนต้องการก็คือโบรอสเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบโบรอสและมันมาเป็นคอด้วยหลายคนไม่น่าพลาดครับเพราะนั้นเอาคอโบรอสเป็นตัวตั้งเลยแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นมีคอโบรอสการเริ่มต้น ID ที่ดีก็คือมีตัวละครที่แบกทีมได้ และตัวละครที่สามารถเล่นได้ยาวๆวันนี้พี่จะมาบอกกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มกันที่ตู้ตั๋วม่วงนะตู้ตั๋วม่วงเนี่ยมันจะมีตั๋วม่วงมาให้สุ่มเยอะมากตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสได้ตัวละครเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเมื่อเรากดเพิ่ม rate แต่เพิ่ม rate ตัวนี้ไม่การันตีว่าตัวตั๋วม่วงที่ได้ SSR จะเป็นตัวมันนะครับแต่มันการันตีใบที่80ว่าจะได้ตัวนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ดวงเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าเราควรหวังอะไรในตู้ตั๋วม่วงถ้าเกิดว่า ID เพิ่งเริ่มต้น อันดับแรกก็คือเด็กเนี่ยอย่าเอา เด็กเนี่ยไม่สมควรจะเอาเพราะว่าอะไรครับพอได้ลูกแก้วเด็กมาตัวเด็กหาง่ายนะแต่ไอหินฮีโร่เนี่ยหายากมากเพราะว่าไม่มีกิจกรรมไหนที่แจกหินฮีโร่เลยนะนอกจากกิจกรรมครบรอบปีที่หมูเทพเมื่อปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็ไม่การันตีว่าพฤษภาคมนี้จะมีหินฮีโร่มาแจกอีกแต่ที่ดีก็คือโบรอสตัวนี้ครับเหมาะสำหรับเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันเพราะโบรอสร่างหนึ่งเป็นตัวแจกถ้าเราสุ่มตั๋วม่วงได้ลูกแก้วนี้มาแล้วก็ได้หินปีศาจจากกิจกรรมบาคุโกเราก็สามารถวิวัฒนาการเป็น SSR บวกบอล่อได้นะครับแต่ข้อจำกัดก็คือเมื่อใน meta ของ UR บอล่อ SSR บวกไม่สามารถใส่เข้าไปในทีมได้เพราะว่าเราใช้โบรอส UR ต้องเลือกแบบนี้เลยนะว่าเราจะเล่นแบบไหนมันไม่สามารถใส่โบรอส UR ได้เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เลยไม่นิยมเท่าไหร่นะการทำทีมของสายฟรีควรเป็นตัวที่มันเล่นได้ยาวๆนะครับแต่ถ้าถึงเวลาแล้วเอาไปใส่ทีม2ทีม3อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะมาดูตัวต่อไปนะตัวต่อไปที่เหมาะกับเป็นตัวเริ่มต้นเกียโรสเกียโรเกียโรสเกียโรเป็น core ที่ดีที่สุดของสายฟรีในตอนนี้แล้วนะครับก็คือสามารถสุ่มได้ทั้งตั๋วม่วงแล้วก็สุ่มได้ทั้งตั๋วแดง ตัวละครเนี่ยเป็น core ที่ให้ลูกไฟ3เพิ่มเลือดแล้วก็ทำให้ตีแรงด้วยถ้าเรามีตัว damage ในทีมอยู่แล้วการได้เกียโรสเกียโรเป็นตัวเริ่มต้นก็ดีอาจจะซื้อฟูบุกิก็ได้นะครับการซื้อฟูบุกิดีหมดนะ ID เริ่มต้นเธอถามพี่ครับพี่ครับเอาฟูบุกิดีไหมราคา319 บาทจัดเลยดิน้องชายมันแบกทีมต้นๆได้ดีแต่ตอนหลัง damage หมู่ของมันพี่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เบื้องต้นน่ะผ่านด่านง่าย PVP ดีเอามาดีที่สุดครับคู่กับเกียโรสเกียโรเนี่ยเริ่มต้นก็ดีนะฮะแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ใน core ของบอร่อ UR เกียโรเกียโรก็ยังสามารถเข้าทีมได้เพราะว่าบอร่อ UR ต้องการตัวสายพลัง2ตัวซึ่งอีกตัวหนึ่งหายากมากถ้าเป็นสายฟรีมันก็คงได้แต่ตัวไก่ๆครับอย่างตัวอะไรเดียตัว5ดาวอ่ะตัว SR นะครับอย่างราชานั่นฟ้าอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันไม่ได้มีกิมมิคกับทีมเลยสู้ใส่เกียโรสเกียโรไปอีกตัวยังดีกว่านะครับตัวที่แนะนำตัวต่อมาในคอของ UR นะฮะบอกล่อ UR หมาเฝ้าบ้านแมน ตัวบล็อกลูกไฟ ตัวเพิ่มลูกไฟในกรณีที่เราไม่มีโซนิก UR และหมาเฝ้าบ้านแมนยังเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนด้วยที่อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้เป็น choice ที่ดีในการเริ่มต้น แต่สำหรับพี่เคยเริ่มต้นด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนมาแล้ว ทุลักทุเลพอสมควร เพราะหมาเฝ้าบ้านแมนอึดก็จริง แต่ว่า damage มันไม่สามารถเคลียร์ตัวละครฝ่ายตรงข้ามได้ไวขนาดนั้น มันตีแค่3ตัวแนวหน้ามันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตัว damage ที่อยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้เราจบไม่ทัน ทีมเราตายก่อน พี่เคยลองมาแล้ว แบกทีมไม่ได้ค่อยเท่าไหร่นะจากประสบการณ์ที่ใช้ ตัวต่อมาทาซึมากิร่าง2 <laughs> ไม่ใช่ UR นะครับ ตัวนี้ยังเล่นได้ เคลียร์ด่านได้ดีนะครับ แล้วก็ลงด่านลงดัน PVP ได้ดี ยิ่งสู้กับวัคซีนแมนร่างหนึ่งนี่ชอบเลย แต่ถ้าเกิดเอา damage มาวัดกับตัว UR ไม่สามารถสู้ UR ได้ครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดเอาใส่ในทีมเพื่อความอุ่นใจ เอาเป็นทีม 2 หรือว่าปั้นยาวๆแบบทีมตอนต้นตอนเรายังไม่มี UR เนี่ย work และสิ่งสำคัญเป็นสายพลัง ซึ่งใส่คอกับโบรอดได้ดีนะครับ อีกตัวเลยหน้ากากหวาน อันนี้ก็ดีในการเริ่มต้นครับ แต่ก็จะแบกทีมยากหน่อย เพราะเป็นตัว boost ความไวที่ไม่มี damage จ๋าเท่าไหร่ มันโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ใครถึงตายได้ ออกแนว support ที่มี boost ความไว เหมือนโซนิกร่าง2ที่ไม่ต้องทำ5ดาว เอางั้นดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตัวนี้หน้ากากหวานเป็นตัว boost ความไวที่ดี ถ้าเกิดคนไม่เอาโซนิก UR นะครับ อีกหนึ่งตัวเริ่มต้นดีเหมือนกัน อัศวินขับเคลื่อนครับ อัศวินขับเคลื่อนทำไมเริ่มต้นดีนะเริ่มต้นดีเฉพาะก็ต่อเมื่อเราเอาฟูบุกิราคา 319 บาท นะครับ เอาฟูบุกิ 319 บาท เวลามัน ulti ทีนึงอัศวินขับเคลื่อนจากกายร่าง transform silver นะเป็นขั้น 4 แล้วก็จะปาดแรงมากนะนี่คือข้อดีผ่านดันดี PVP โหดครับ ตัวต่อไปที่แนะนำโซนิกอันเนี้ย ถ้าพี่ย้อนเวลาไปนะถ้าพี่ไม่ได้เกรวินใจเกเรนะพี่จะเอาตัวเริ่มต้นเป็นโซนิกร่าง2เพราะว่ามันจะทำ5ดาวได้ไวมากเพราะว่าโซนิกร่าง2มีแจกวันที่6ใช่ไหมครับแจกเศษอะไรแบบนี้ถ้าเรามีตัวอยู่แล้วเศษที่แจกมันจะเยอะขึ้นทำให้ไป5ดาวไวขึ้นเพราะฉะนั้น ใครมี choice โซนิกร่าง2ที่จะปั้นยาวๆก็เหมือนพี่นี่แหละนะครับอีกตัวหนึ่งที่ปั้นได้นะครับตัวเริ่มต้นที่ดีวัคซีนแมน ร่าง2ตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก PVP นี่พอๆกับทัตสึมากิเลยยิ่งได้ออกก่อนนะคือข้อดีของมันก็คือถ้ามีการระเบิดสนามพลังเนี่ยตัวมันจะขยายใหญ่นะมีไม่ย่อท้อ2รอบคิดดูว่าไม่ย่อท้อ2รอบมันจะยืนได้นานขนาดไหนเนี่ยเป็นตัวที่พี่อยากได้ที่สุดนะครับใน meta ของบ่อล่อ UR เป็นสายพลังที่ยืนอีกตัวหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า ทัตสึมากิไม่มีไม่ย่อท้อเกียโรเกียโรไม่มีไม่ย่อท้อแต่ไอเนี่ยวัคซีนแมนมันมี2รอบ ทำให้มันช่วยเป็นแบบตัวแท้งยืนในทีมได้2รอบอ่ะเนี่ยอยากได้มากนะแต่ว่าไม่มีปัญญาตอนนี้สุ่มยังไงก็ไม่ออก นะฮะอีกตัวหนึ่งที่ควรหามาแบกทีมนั่นก็คือนี่เลยครับเกรวินใจเกเรเป็นตัวที่พี่เลือกใช้ในเซิร์ฟเวอร์ 555 ด้วยเป็นตัวเริ่มต้นถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเล่นได้ยาวที่สุดใน meta UR ทำไมมันถึงยาวเพราะว่ามันไม่ใช้ลูกไฟในการ ulti และ ulti มันคือการ stun บวก skill ติดตัวมันคือการไล่เตะเตะกระดูกหักสีทอง เนี่ยข้อดีทั้งนั้นเลยเป็นสายที่แบบคือมีไว้ในทีมไม่เสียหายอ่ะในเมื่อมันไม่เปลืองลูกไฟกับชาวบ้านนะครับเกรวินเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมันจะมีแค่ 1-2 ID เท่านั้นใครได้มานี่คือเทพในการเริ่มต้นนะครับมาดูตัวต่อไปที่แบกทีมได้นะอันนี้ก็อยู่ในตู้ตั๋วแดงเหมือนกันอย่างโกเคสึ นับว่าเป็น SSR ที่ดูดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเอาเป็นสาย tank สาย heal หรือว่าสาย damage ถ้าเกิดเอาตัวนี้มาแบกทีมนะแบกได้ในเฉพาะตอนลงดันเริ่มต้นหรือว่า PVP เบื้องต้นหลังๆมาเจอ UR มันก็จะต่างชั้นหน่อยนะครับแนะนำเป็นของโจมตีความไวเนี่ยโหตีแบบหมัดฝุ่น PM 2.5 บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามหมดทีมพี่โดนมาแล้วตอนเกมเปิดใหม่ๆนะมาตู้ตั๋วแดงกันมั่งตู้ตั๋วแดงตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาที่แบกทีมได้หรอไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะเนี่ยโจเซ่ได้โจเซ่ยังคงเล่นได้อยู่แต่ว่าไม่แบกเท่าเมื่อก่อนละยังคงระเบิดสนามพลังแรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องพึ่งวัคซีนแมนร่างหนึ่งไงตัวมันเองเนี่ยระเบิดแรงกว่า นะครับแล้วก็กาโร่เล่นได้ในช่วงแรกเท่านั้นช่วงแรกนี่โอ้โหเคาะหัวอย่างมัน นะเริ่มต้นตัวนี้ก็ผ่านดันดีเคาะหัวเคาะหัวร่วงกันยาวๆนะครับใครที่ไม่ซีเรียสกาโร่มันช่วงแรกได้แต่ช่วงหลังก็คือเลเวลเยอะๆแล้วเนี่ยกาโร่เริ่มไม่ไหวแล้วส่วนซอมบี้แมนใน meta ของ UR มีประโยชน์ meta ของบอร์ด UR เนี่ยยังคงรับอาวุธรับ damage ได้ใส่ในทีมได้แต่มันเป็นสายอาวุธเพราะฉะนั้นต้องคำนวณดีๆนะคำนวณดีๆว่าจะใส่อะไรเพราะว่าโซนิกก็อาวุธแล้วจะซอมบี้แมนเป็นอาวุธอีกตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ลองวางแผนกันดูจัดทีมกันดูของบอลล่อ UR เนี่ยตัวที่มันใช้ก็คือ2สายพลัง1สายต่อสู้1สายอาวุธนะครับก็เนี่ยเป็นทัศนะของพี่ตัวที่พี่ว่ามาทั้งหมดนะครับเป็นตัวฟรีที่เราสุ่มหามาได้แต่ต้องใช้ความอดทนในการสุ่มหน่อยแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ตัวทั้งหมดที่ว่ามาเป็นส่วนประกอบของทีมที่เราเล่นมันไม่ใช่ตัวพระเอกชูโรงหลักเพราะพระเอกชูโรงหลักคือตัว UR ที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะก็คือเอาตัวละครพวกเมื่อกี้ที่พี่ว่ามาช่วยในการผ่านด่านทำให้ผ่านด่านง่ายทำให้เล่นและไม่เบื่อทำให้เรามีความอดทนในการเล่นเพราะถ้าเกิดว่าเราทีมไก่เราเล่นไม่ถึง109วันแน่นอนและเราจะไม่มีวันได้ตั๋วดำเยอะขนาดนี้ นี่ครับคือสูตรที่เอามาบอกกันเนาะใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวันพันแมนในทัศนคติของพี่เพราะพี่มีความคิดยังไงกับเรื่องนั้นๆคอมเมนต์มาบอกไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเล่าแบบนี้แล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะในเมื่อว่าเกม109วันมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเนี่ยก็เปลี่ยนบ้างยอดวิวเริ่มตกแล้วจากคนดู 6,000 ตอนนี้เหลือ 4,000 กว่าๆนะครับก็อยากกระตุ้นให้ช่องกลับมาอีกครั้งส่วนใครชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อไปนะฮะฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ